สวัสดีครับ วันนี้หมอมีเคสคนไข้มาเล่าสู่ฟังนะครับ คือคนไข้นี่มาหาหมอด้วยอาการว่าเป็นลมพิษแล้วผิวหนังเขาจะเป็นจุดดำๆขึ้นนะครับ เขาบอกเวลาอากาศเปลี่ยน เขาก็มักจะเป็นนะครับ หมอก็เลยอ ขอแมะดูก่อนว่าเลือดเขาลดลงมากไหมนะครับ ก็ตรวจดูแล้วเออ หนึ่งละเลือดเขาลดลงสอง หมอจับมือนี่มือเขาเย็นเฉียบเลยนะครับ ถ้าเจ้าเรือนอ่ะเป็นคนธาตุน้ำนะครับ หมอก็ถามว่าเอ๊ะปกตินี่เราทำงานอะไร ทำงานใน ออฟฟิศ นั่งอยู่ในห้องแอร์หรือเปล่า เขาก็บอกตัวเขานี่นะครับ ทำงานในออฟฟิศแหละครับแล้วก็อยู่กับ ห้องแอร์นี่ตลอด แม้แต่กลับไปถึงบ้านนี่ เขาก็จะอยู่ในห้องแอร์นะ คือเรียกว่าชีวิตเขานี่อยู่กับความเย็นตลอด หมอก็เลยบอกอ๋อ คือตัวเขานี่ เป็นคนธาตุน้ำตัวจะเย็นอยู่แล้วนะครับ แล้วการใช้ชีวิตอยู่ห้องแอร์แทบทุกวันนี่ รูขุมขนนี่มันไม่เปิด งั้นร่างกายเรานี่สร้างรูขุมขนมาไว้ทั่วตัวนี่เพื่อระบายของเสียออกทางเหงื่อนี่ให้เร็วที่สุดนะครับ งั้น ในอดีตคนโบราณที่เขาทำงาน ทำสวนทำไร่แล้วเหงื่อเขาออกตลอดเวลา ของเสียในเลือดเขาจึงน้อยภาวะที่เลือดเป็นกรดนะครับหรือว่าออกซิเจนในเลือดต่ำ มันจึงไม่เกิดขึ้น นะครับงั้น ทุกวันนี้นี่บางทีเราอยู่ในห้องแอร์นานเกินไปแล้วเหงื่อไม่ออกของเสียในระบบเลือดนี่มันถูกขับออกได้น้อยนะครับ งั้นภาวะเลือดเป็นกรดออกซิเจนในเลือดมันต่ำได้ง่าย เปอร์เซ็นต์ที่เราจะเป็นมะเร็งนี่ก็จะสูงตามมาด้วยนะครับพวกนี้ งั้นหมอก็เลยแนะนำให้เขานี่แบ่งเวลาหลังเลิกงานนี่ ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆเนี่ยไปวิ่งออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกซะนะครับ แล้วของเสียในเลือดนี่มันจะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วภาวะที่เขาเป็นนี่มันก็จะหายไป แล้วเขาก็จะไม่เสี่ยงต่อการที่จะเป็นมะเร็งในอนาคตด้วยนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับใครที่ชอบใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์มากๆหาเวลาไปออกกำลังกายให้เหงื่อออกนะครับ เหงื่อออกได้ทุกวันนี่ของเสียในเลือดมันจะน้อยลงนะครับ สุขภาพเราก็จะดีแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการที่เราจะเป็นมะเร็งได้ในอนาคตนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ละครับวันนี้สวัสดีครับ